หลังจากที่เจอกันเมื่อวานเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้ก็เป็นสุขศึกษานะครับ เนาะสัปดาห์นี้ก็สัปดาห์ที่ 17 แล้วเนาะ17 คาบแล้วนะครับ ที่เจอกัน น่าจะเข้ามาเกือบ 100% แล้วหรือเปล่าครับเพื่อน
นั่น
เพื่อนเข้ามาครบหรือยังเอ่ย หรือกินข้าวยังไม่อิ่ม
ยังไม่ครบ
ทานขนมยังไม่หมด เนาะเดี๋ยวรอเพื่อนสัก1 นาที หรือใครจะเข้าห้องน้ำนะครับทำภารกิจส่วนตัวรอเพื่อนก่อนเนาะ หรือใครเคี้ยวขนมยังไม่หมดก็ เคี้ยวให้หมดแล้วก็กลืนดื่มน้ำมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะเรียนเนาะ ต้องแยกให้ออกเวลาพักเวลาเรียนแล้วก็เวลาเล่น
ผมขอดูกับหมาแป๊บนึงนะครับ
โอเค นะครับ เดี๋ยววันนี้ จะให้ ดูหนังสือตามไปด้วยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะครับ ใครเจอแล้ว
ไปทำในแบบฝึกหัดใช่ไหมครับ
ทำไมไม่ขึ้นสไลด์ ขึ้นยังครับ โอเค หน่วยนี้นะครับ สนุกกับการเล่นเกมหลังจากที่เราเรียนการเคลื่อนไหวไปแล้วนะครับ ซึ่งเราก็แยกได้แล้วว่าแต่ละรูปแบบเป็นการเคลื่อนไหวยังไง อยู่กับที่ การเคลื่อนที่หรือว่าการใช้อุปกรณ์ประกอบเนาะ
ครับ
เราก็ได้ รู้แล้ว อย่างเช่น ยืนกระโดดตบเนี่ย เห็นไหมครับ ยืนกระโดดตบ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่เนาะ เราก็สามารถตอบได้ ถ้ามีการกระโดดเชือก ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ ก็คือมี ที่กระโดดเชือกเข้ามาช่วยนะครับ หรือการเตะฟุตบอลอย่างเงี้ย ก็เป็นการผสมผสานทั้งการเคลื่อนที่แล้วก็การใช้อุปกรณ์ประกอบ เนื่องจากเราต้องวิ่งเข้าไปหาลูกฟุตบอล เตะส่งให้เพื่อน อุปกรณ์ก็มีลูกฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวคาบนี้ ก็จะเป็นเกม ก็หนีไม่พ้นเรื่องการเคลื่อนไหวเหมือนเดิมนะครับ เจอยังลูกหน้าไหน ใครยังไม่เจอหน้านี้ แจ้งเพื่อนหน่อย ใครเจอแล้ว
ผมเจอแล้ว
หน้าเท่าไหร่ลูก
81
อ้าว 81 นะครับ คนไหนที่เพิ่งเข้ามา เดี๋ยวครูขึ้นหน้าจอไปให้ หน้า 81 81 นะครับ ตัวใหญ่เลย
หน้า81ใช่ไหมคะ
8 โอเคครับ ตรงนี้ลูก อยู่ตรง หน้าจอนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามา หน้า 81 นะครับ ใครเพิ่งเข้ามาเปิดเลย หน่วยนี้ก็ไม่แตกต่างจากการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวเช่นกัน แต่เขาจะเอาเกมมาใช้ให้เราเคลื่อนไหวเพื่อเกิดความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าบอกให้เราวิ่ง ไปข้างหน้า กระโดดไปข้างหน้าอย่างเงี้ยมันจะไม่สนุก มันจะเหนื่อยไว เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าเรามีรูปแบบเกมของหน่วยนี้เข้ามาช่วย เนี่ยรูปแบบเกมก็จะแบ่งออกเป็น 5-6 เกมนะครับ มีเกม น้ำขึ้นน้ำลง เกมปาเป้านะครับ กลิ้งลูกบอลลอดช่องแคบนะครับ เกมวิ่งเปรี้ยว เกมชักเขย่อดนตรีสมมุติ และก็ตุ๊กตาล้มลุกนะครับ อันนี้ก็เป็นเกม มันก็มีการเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นแล้วเราก็จะสนุกโดยที่เราไม่เหนื่อย แต่ถ้าให้เราวิ่งเฉยๆเนี่ย 5 นาทีเนี่ยรับรองไม่มีใครวิ่งแน่นอนนะครับ และเราก็จะได้รู้ในเรื่องของประโยชน์ของการเล่นเกมเนี่ยที่เราจะเล่นไปเนี่ย 7-8 เกมที่กล่าวมาครับ ว่ามันมีประโยชน์ยังไง และก็ความหมายของแต่ละเกมเขาต้องมีวิธีการฝึกนะครับ เพื่ออะไรเนาะ ต่อไปมาดูความหมายของเกมก่อน คำว่าเกมนะครับ ก็จะหมายถึง เกมที่มีกฎกติกาง่ายๆ ที่เราสามารถ อธิบายให้เพื่อนฟัง สมมุติว่าเรามีเกมมา สมมติว่าครูให้เราไปคิดเกมคนละ1เกมนะครับ คิดในที่นี้คือไม่ต้องลอกเลียนแบบใคร คือเป็นเกมของเราเอง นะครับ เราก็คิดเลย ตั้งกติกาข้อที่1 ข้อที่2 ข้อที่3นะครับ แล้วก็วิธีการเล่นให้เพื่อน ฟังเรา และเราสามารถอธิบายปุ๊บเพื่อนเข้าใจหมด นะครับ มีกฎกติกาง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ก็คือเล่นแล้วให้มันเกิดความสนุกสนานนะครับ เกม ในที่นี้ไม่จำเป็นต้องแบบ ตามยุคตามสมัย ซึ่งมันสามารถดัดแปลงได้หมดเนาะ เอาเกมสมัยก่อนมาดัดแปลงหรือว่าเกมจะคิดขึ้นเองนะครับ อย่างเช่นเกมวิ่งไล่แปะอย่างนี้ก็ได้ นะวิ่งไปเรื่อย ถ้าคนไหนโดนแปะคนนั้นก็เป็นผู้ไล่เห็นไหมครับ อันนี้ก็ง่ายๆ ซึ่งทุกคนได้ยินแล้วสื่อสารกันปุ๊บ อ๋อ สามารถเล่นได้ทั้งห้อง ไม่ใช่ว่าอธิบายไปปุ๊บเพื่อนงง พอเพื่อนงงปุ๊บ เล่นไม่ได้ มันก็ไม่สนุก มันก็จะงง ก็จะเกิดข้อขัดแย้งนะครับ นี่เขาบอกว่าประโยชน์ ทุกเกมนะครับ ที่เราจะเล่นเนี่ย มันต้องทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแน่นอนนะครับ ได้วิ่งได้เคลื่อนไหว ได้หัวเราะ นะครับ มีจิตใจร่าเริง เกิดความสนุกสนานไปกับเพื่อน สร้างความสามัคคี และที่สำคัญนะครับ สร้างการปรับตัวที่เราจะไปคุยกับเพื่อนยังไงนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่เคยคุยกันเลย พอมาเรียนพละปุ๊บมาเรียน วิชา สุขศึกษาเนี่ย ให้เล่นเกม บางคนไม่เคยคุยกันเลย เพื่อนคนนั้นคุยไม่เก่ง คนนี้ก็คุยเก่งมาก คนนั้นชอบแกล้ง คนนี้ไม่ชอบแกล้ง ทีนี้เราต้องปรับตัวเข้าหากันนะครับ เพื่อจะเล่นเกมให้มันเกิดความสนุกสนาน สร้างความสามัคคี รู้แพ้รู้ชนะ และก็รู้จักการให้อภัยด้วย นะครับ บางคนเล่นวิ่งแข่งนี่เร็วมาก กระโดดก็เร็วอะไรเคลื่อนไหวนี่เร็วมาก บางคนเขาไม่มีทักษะพื้นฐานนะครับ เราต้องทำยังไงให้เพื่อนแบบมาอยู่ทีมเรา และสามารถเล่นได้เหมือนกับเรานะครับ อันนี้ก็จะฝึกการเป็นผู้นำอีกนะ ฝึกระเบียบวินัยนะครับ ยอมรับกฎกติกาในการเล่น ไม่ใช่เราไปเล่นนอกเกมแล้วเราชนะเพื่อน อันนี้ก็ไม่เอานะครับ ต้องเล่นตามกฎกติกาเท่านั้น นี่ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เราจะเล่นเกมเบตเตอร์เลหรือเราจะออกกำลังกายเนี่ย เราต้องอบอุ่นร่างกายก่อนเล่นเกมนะครับ ประมาณ 5-10 นาทีเนี่ย ที่ให้เรายืดกล้ามเนื้อนะครับ ที่ทำท่านี้บ่อยๆเนี่ย หลายคนก็สงสัยทำไมให้ยื่น เหยียดมือขึ้นข้างบน แล้วก็เขย่งปลายเท้านับ 1-10 ตลอด ทำไมให้บิดไปซ้าย บิดไปขวา ก้มแตะปลายเท้าบ้าง เห็นไหมครับว่าเป็นการยืดร่างกายนะครับ การวอร์มร่างกายก่อนจะทำกิจกรรม ถ้าอยู่ดีๆสั่งให้วิ่งเลยเนี่ย อาจจะวิ่งไปเนี่ยกล้ามเนื้อฉีกนะครับ ข้อเท้าพลิกได้ นะครับ มันก็จะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บ ไม่กล้าเล่น ไม่กล้าวิ่งแล้ว แต่ถ้าเรายืดกล้ามเนื้อปุ๊บ ถ้าเราเล่นกีฬามากๆนะครับ ตะคริวขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะจาก2เท่า มันก็จะเหลือประมาณ1เท่าในการเจ็บปวดเนาะ ถ้าเราไม่ยืดเลยเนี่ย ไปเล่นเลยนะครับ อาจจะโอ้โห บางคนไม่กล้าวิ่งเลยนะครับ ถ้าตะคริวขึ้นเนาะ แล้วก็ดูอุปกรณ์การเล่น แล้วก็ตรวจสอบสภาพพื้นที่นะครับ ที่เราจะวิ่งเล่นเนี่ย มันมีพวกไม้เสียบลูกชิ้น มีพวกเศษแก้วอยู่ไหมนะครับ ไม่ใช่แบบได้อุปกรณ์ปุ๊บวิ่งเลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ ต่อไป
หน้าที่เท่าไหร่ครับ
สตาร์ทหน้าที่เท่าไหร่ครับ เมื่อกี้หน้า 81 ลูก เล่นตามกฎกติกานะครับ สวมเสื้อผ้าที่มิดชิดรัดคลุม อันนี้ก็สำคัญเนาะ
หน้าที่ 83
ครูไปนะครับ แล้วก็เปิดตาม แล้วก็ไม่เล่นกันรุนแรงนะครับ ไม่แกล้งเพื่อน บางคนชอบแกล้ง บางคนชอบแกล้งเพื่อนแล้วหัวเราะมีความสุข บางทีไปแกล้งเขาปุ๊บ เพื่อนอาจจะได้รับอันตรายนะครับ อันนี้ ไม่ควรทำ และก็ข้อต่อไป เกมแรกนะครับ น้ำขึ้นน้ำลง ช่วยให้กล้ามเนื้อขาของเราแข็งแรงนะครับ มีความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนไหว ก็อย่างเช่นวิธีการเล่นนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ให้ฝึกการเป็นผู้นำ1คนออกคำสั่ง ที่เหลือเนี่ยเป็นผู้เล่นหมด จะเล่น 5 คน 10 คน 20 คนก็ได้ แต่มีคนสั่งแค่1คนนะครับ เมื่อได้ยินคำสั่งว่า น้ำขึ้นนะครับให้ผู้เล่นนะครับรีบนั่งลง คนสั่งคือ1คนสมมติว่าครูเป็นคนสั่งน้ำขึ้นปุ๊บผู้เล่นทั้งหมดต้องรีบนั่งลงคำสั่งน้ำลงปุ๊บให้ลุกขึ้นนะครับใครปฏิบัติไม่ถูกต้องหรือว่าช้าสุดจะต้องออกจากการแข่งขันนะครับต้องเหลือแค่1คนเป็นผู้ชนะสั่งเสร็จปุ๊บปฏิบัติเลยสั่งขึ้น เป็นไงครับ สั่งน้ำขึ้นให้นั่งสั่งน้ำลงให้ยืนเห็นไหมมันก็จะสลับ นี่อย่างเช่นภาพนี้เห็นไหมแบ่งเป็น2กลุ่ม ก็ได้หรือจะ3กลุ่มก็ได้ นะครับ คนสั่งคือ1คน ถ้าขึ้นคือนั่ง ถ้าลงคือยืนเห็นไหมครับครูก็จะสั่งทั้งหมด น้ำลงปุ๊บถ้าใครนั่งลงตามคำสั่งก็จะผิดมันต้องเป็นน้ำขึ้นตรงกันข้าม นะครับอันนี้ก็จะฝึกไหวพริบนิดนึงนะครับถ้าคนไหนปฏิบัติช้าก็ออกไป คนไหนฟังปุ๊บรับข้อมูลแล้วสามารถประมวลผลได้สั่งยืนคือนั่งสั่งนั่งคือยืนเนี่ยก็จะทำถูกนะครับอันนี้สนุกนะเดี๋ยวเปิดเทอมลองเล่นดูนะครับ เกมต่อไป เกมปาเป้าอันนี้ก็จะฝึกในเรื่องของการใช้มือให้สัมพันธ์กับตาสมมติว่าเรามีอุปกรณ์อยู่ในมือเนี่ยสายตามองเป้าหมายแล้วว่าเราจะโยนลูกฟุตบอลหรือว่าเราจะ โยน อุปกรณ์ที่อยู่ในมือเราเนี่ยครับโยนยังไงให้มันโดนจุดหมายที่เราตั้งไว้เนาะ แบ่งผู้เล่นออกเป็นกลุ่มเช่นกันนะครับ แถวตอน ห่างจากเป้าประมาณ5เมตรหรือว่า5 ก้าวก็ก้าวไป5 ก้าวนะครับ คนหัวแถวครับใช้ลูกบอลนะครับปาเป้าซึ่งใช้กระป๋องนมก็ได้นะครับหรือกล่องนมก็ได้หรือขวดพลาสติกก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บลูกบอลมาให้คนต่อไปปาจนครบทุกคนกลุ่มไหนครับปาถูกมากกว่าก็จะชนะคือสมมติว่ากลุ่มละ5คน กลุ่มเด็กชาย A เนี่ยถูกหมด5คนพอกลุ่ม B ปุ๊บปาไปโดนแค่3คนอย่างนี้ก็แสดงว่ากลุ่ม A ชนะ5-3นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนในทีมต้องมีคะแนน เนาะดูภาพนี้ นี่นะครับโยนลูกบอลให้โดนเป้าที่เราตั้งไว้ ลูกฟุตบอลนะครับใช้มืออาจจะโยน2มือก็ได้หรือจะโยน1มือก็ได้ หรือจะโยนมือที่เราถนัดให้มันโดนวัตถุนะครับที่เรา ตั้งไว้เนี่ย อันนี้ก็จะสนุกนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ มาลองความแม่นกันต่อไปเกมนี้ก็ฝึกเหมือนกันมือกับตานะครับก็เหมือนเมื่อกี้สายตามองอีกอย่างหนึ่งมือเนี่ยสัมพันธ์ไหม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับฝึกการใช้มือแล้วก็ตานั่นเอง ให้เราตั้งขวดน้ำนะครับวัสดุอื่นที่ตั้งได้เป็นช่องแคบๆห่างกันประมาณ45เซนติเมตรก็ประมาณเนี่ยครับคืบกว่าๆเนาะ2คืบนะครับไว้หน้าแถว โดยตั้งห่างกันประมาณ5เมตรก็ประมาณ5 ก้าวเหมือนเดิมก็ก้าวไปนะครับให้ผู้เล่นคนแรกนะครับกลิ้งลูกฟุตบอล ให้ลอดช่องแคบโดยกลิ้งคนละ5ครั้ง คนละก็คือคนหนึ่งได้โยน5ครั้งเนี่ยได้กลิ้ง5ครั้งนะครับ ใครกลิ้งลอด ช่องแคบได้มากที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะ 5 ครั้งเนี่ยถ้าใครรอดหมด 5 ก็ได้ 5 คะแนนเต็ม นี่ก็ประมาณนี้ครับ <coughs> อันนี้ฝึกความแม่นยำนะครับ ถ้าเกิดเรากลิ้งไปปุ๊บน้ำหนักมันเบามันอาจจะไม่รอดก็ได้ ถ้าแรงเกินไปทิศทางควบคุมไม่ได้อาจจะไปโดน ขวดน้ำที่เราตั้งอันนี้ก็ไม่ได้คะแนนนะครับ ต้องรอดระหว่างลูกศรสีเขียวนี้ และไม่สัมผัสกับขวดน้ำก็จะได้1คะแนน นะครับ โยนคนละ5ครั้ง อันนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับ ต่อไปเกมวิ่งเปรี้ยวนี่หลายๆคนคงรู้ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งกีฬาสีครูเทพได้เคยเอามาให้เราเล่นนะครับ เกมวิ่งเปรี้ยว เหมือน วิ่งผลัดกระสอบนะครับ หรือวิ่งกางเกงในซูเปอร์แมนนั่นแหละคล้ายๆกันครับ วิ่งเปรี้ยว ฝึกความแข็งแรงนะครับ ความคล่องแคล่วว่องไว ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ สามัคคีในหมู่คณะของเราเนี่ยในทีมเรานะครับ และก็พัฒนาด้านไหวพริบนะครับ ว่ารู้จักการวางแผนไหมคนไหนจะวิ่งไวคนไหนเป็นไม้1ไม้2ไม้3นะครับ คล้ายๆกับวิ่งผลัดเนาะ วิธีการเล่นก็แบ่งฝ่าย5ถึง15 คนนะครับ ก็คือทีมหนึ่ง15 คนเลยก็ได้ หรือ 5 คนก็ได้ แต่ไม่น้อยกว่า 5 คนนะครับ ทั้งสองนะครับ ตั้งแถวตอนยืนหันหน้าเข้าหาการห่างประมาณ 10 เมตร 8ถึง10 เมตรก็ก้าวไปนะครับ เหมือนเดิม 19 59 ก็ได้ จากนั้นก็วางหลักหรือกลวยไว้นะครับ หัวแถวทั้งสอง เว้นระยะสำหรับให้ เราวิ่งอ้อมได้นะครับ ประมาณ 1 เมตร วางผ้า นะครับ ไว้ตรงกลางระหว่างทางวิ่งทั้งสองฝ่ายพร้อม เมื่อเราทำการวิ่งนะครับ จากนั้นนะครับ นักเรียน1คนให้สัญญาณหรือว่าคุณครูก็ได้เนาะ คนออกคำสั่ง เริ่มวิ่งทางขวามือของตนเอง ก็คือวิ่งด้านขวานะครับ เราหันหน้าเข้าหากันนึกภาพออกไหม นะครับ ให้หยิบ ไม้หรือว่าผ้านะครับ วิ่งอ้อมหลัก ไล่ฝ่ายตรงข้ามไม่ทัน เมื่อครบรอบให้ส่งผ้านะครับ ให้ ฝ่ายตัวเองนะครับ หรือว่าไม้เนี่ยให้คนถัดไปนะครับ ไล่จนกว่าจะทัน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งวิ่งทันแล้วใช้ผ้านะครับ สัมผัสฝ่ายตรงข้ามหรือว่า สัมผัสก่อนเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะ ในระหว่างเกม ห้ามขัดขวางการวิ่งของฝ่ายตรงข้ามนะครับ และห้ามรับผ้าหรือไม้ก่อนถึงหลัก อันนี้จะซับซ้อนนิดนึง อย่างเช่นตรงนี้ครับ นี่แบ่งเป็นแถวตอน2ฝั่งมีเสื้อเหลืองกับเสื้อสีส้ม เสร็จแล้วคุณครูก็จะยืนกางแขนในลักษณะนี้นะครับ มีผ้า สองสีใช่ไหมครับ เหลืองกับส้ม ไว้ในลักษณะนี้กางแขนออกที่นี้ คนที่อยู่ข้างหน้าสีส้ม1คน สีเหลือง1คน เขาบอกเมื่อกี้ว่าให้วิ่งไปฝั่งขวามือเราใช่ไหมครับ มันจะไม่ชนกัน เหมือนเราวิ่งวนอ่ะ เหมือนเสือกินวัวนะครับ วิ่งไล่กัน พอออกสตาร์ทเตรียมระวังเริ่มก็วิ่งเลย พอ คนแรกนะครับวิ่งไปวนเนี่ยเหมือนลูกศรที่ครูบอกวิ่งปุ๊บวนหลัก1อันปุ๊บแล้วก็ส่งผ้าให้คนสีส้มแล้วก็ไปต่อท้ายแถวตัวเอง นะครับ เสื้อเหลืองเนี่ยก็พยายามวิ่งไล่แปะเสื้อสีส้มสีส้มก็พยายามวิ่งไล่แปะเสื้อสีเหลืองนะครับเห็นไหมมันจะเหมือนวิ่งวนกันถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งวิ่งช้าก็จะโดนแปะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกคนในทีมต้อง สปีดตัวเองให้ทันเพื่อนนะครับอันนี้สนุกนะครับ อันนี้สนุก วิ่งไปเพื่อจะสัมผัสฝ่ายตรงข้าม อันนี้เขาเรียกว่าวิ่งเปรี้ยวนะครับ อันนี้สนุก ต่อไปเกมนี้โอ้อันนี้ง่ายๆเลยทุกคนเคยเล่นแน่นอนนะครับเกมชักเขย่อซึ่งกีฬาสีเราก็เคยดึงกันและดึงจนเชือกขาดเลยนะครับฝึกการดึง ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนเนี่ยดูกล้ามเนื้อแขนตัวเองนะครับ แล้วก็ฝึกความสามัคคีในหมู่คณะเรา นะครับว่าเราจะวางแผนยังไงจะดึงยังไงให้ ฝ่ายตัวเองชนะนะครับ แบ่งผู้เล่นเป็น2ฝ่ายเท่ากันนะครับอันนี้น้ำหนักไม่เกี่ยวนะครับเอาแค่ตัวผู้เล่น จับเชือกดึงนะครับ ตรงกึ่งกลางก็จะมีผ้าสีแดงนะครับผูกเป็นสัญลักษณ์อยู่ นะครับเมื่อพร้อมแล้วก็จะมีคุณครูหรือว่านักเรียน1คนให้สัญญาณเริ่มนะครับทั้งสองก็ออกแรงดึงเลยนะครับดึงในที่นี้ ดึงยังไงก็ได้นะครับคุณจะดึง2มือก็ได้หรือมือเดียวก็ได้นะครับให้เชือกตรงกลางครับ มันล้ำเข้ามาในแดนของตนเอง ใครดึงได้ก่อนมีพลังเยอะก็จะเป็นฝ่ายชนะ นี่อย่างเช่นรูปภาพนี้นะครับ ผ้าสีขาว
ครูครับ
ครับ
ห้องหนูมีคนแข็งแรงลาออกไปแล้วครับ ก็คือโอ
อ๋อโอเคอันนี้เขาจะแข่งกัน5ครั้ง นะครับให้ดึง5รอบผู้ที่ชนะ2ใน3นะครับก็คือใครชนะมากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับก็ดึงเลยผู้เล่นเนี่ยอาจจะผอมอาจจะสูงอาจจะมีน้ำหนักสรีระร่างกายตัวใหญ่มากแต่เขานับเป็นตัวบุคคลไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับนี่ดึงเลย เอาผ้าสีขาวมาแดนตัวเองให้ได้ดึงจนกว่าจะได้ คนที่ชนะนะครับถ้าเราวางแผนดีๆเนี่ย แรงจากที่ดึงต่างคนต่างดึงเนี่ยมันก็จะ เป็นไงครับแรงมันไม่ได้ออกเต็มที่ถ้าวางแผนดีๆปุ๊บให้จังหวะดีแล้วดึงพร้อมกันเนี่ยอาจจะได้รับชัยชนะได้ง่ายๆเนาะอันนี้ต้องวางแผนให้ดีใครจะอยู่ข้างหน้าใครจะอยู่ตัวสุดท้ายคนที่มีน้ำหนักมากอาจจะอยู่ข้างหลังเป็นตัวถ่วงเพื่อนแล้วกันเนี่ยเห็นไหม ไอ้หนุ่มเสื้ออ้วนเนี่ยเสื้อเหลืองเห็นไหมครับ ตัวอ้วนมากเลยอยู่ข้างหลังแล้วกันเนี่ย ตัวผอมๆอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับเป็นการวางแผนเนาะ อยู่ที่เราจะวางแผนกันยังไง ต่อไปดนตรีสมมุติอันนี้ก็น่าจะเคยเล่นนะครับในค่าย ภาษาอังกฤษหรือเปล่าชื่อจ๋าน่าจะเล่นนะครับที่ว่าเปิดเพลงนั่นแหละอันนี้ก็ฝึกการเคลื่อนไหวท่าต่างๆนะครับ ให้ผู้เล่นนะครับยืนเข้าแถวเป็นวงกลมพร้อมกับเลือกเพลงที่ผู้เล่นในกลุ่มร้องได้ก็ร้องพร้อมกันก็ร้องไปเต้นไปนั่นแหละครับให้แต่ละคนแสดงท่าทางการเล่นดนตรีที่ตนเองชื่นชอบทำเสียง ดนตรีนั้นๆตามทำนองนะครับ จากนั้น เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่าง เห็นไหมก็เต้นไปใครจะร้องเพลงไหนก็ร้องไปเป็นวงกลมนะครับ อันนี้น่าจะเคยเล่นใช่ไหม แต่ถ้ามันมีเก้าอี้ด้วยก็คือเราจะ เต้นรอบเก้าอี้นะครับ ถ้าพอหยุดเพลงปุ๊บเราต้องรีบนั่งลงเก้าอี้ตัวเอง อันนั้นก็ได้ สามารถนำมาดัดแปลงได้ อันนี้ก็คือเหมือนเต้นผ่อนคลายในท่าต่างๆ ใครจะร้องเพลงอะไรก็ร้องไปแล้วก็เต้นตามทำนองของตัวเอง นะครับ ต่อไปนี้ เกม อะไรครับ ตุ๊กตาล้มลุกนะครับ ฝึกความตื่นเต้น อันนี้อันตรายนะครับ ถ้าเราทำเล่น ก็จะมีความสนุกสนาน ฝึกให้กล้าตัดสินใจ ฝึกความไว้เนื้อเชื่อใจภายในทีม เป็นการทดสอบกำลังใจเพื่อนเราได้เลยว่าเพื่อนเราเนี่ย จะจริงจังกับเราไหมนะครับ แบ่งกลุ่มออกเป็น 3 คนนะครับ เริ่มเล่นโดยให้ 1 คนนะครับ ถูกปิดตาอยู่กลางระหว่างผู้เล่นอีก 2 คนที่ยืนอยู่หันหน้าเข้าหากันนะครับ จากนั้นก็เริ่มดันหรือว่าผลักนะครับ คนตรงกลางไปมาตามจังหวะ นะครับ โดยคนตรงกลางต้องยืนตัวตรง นะครับ เท้าอยู่กับที่ เหมือนหุ่นนะครับ เหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลยนะครับ ไม่ขยับไปไหน มีลักษณะคล้ายตุ๊กตาล้มลุกนะครับ เพื่อนก็จะผลักก็จะดันเราไปเรื่อยๆ กลุ่มใดนะครับที่ คนอยู่ตรงกลางเนี่ยขยับหรือว่าย้ายที่ก่อนให้ออกจากการแข่งขันทันทีนะครับ แต่ละกลุ่มนะครับ เพิ่มจำนวนผู้ผลักได้ทีละคนนะครับ กลุ่มใดอยู่รอดเป็นกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นฝ่ายชนะ อันนี้อันตรายนิดนึงนะครับ อาจจะเล่นเป็น 5 กลุ่ม 10 กลุ่มก็ได้ เล่นกันแค่ 3 คนนะครับ เห็นไหมคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยทำเหมือนเป็นตุ๊กตาล้มลุกเลย แล้วก็ดันตัวเพื่อนผลักก็ไปซ้ายผลักมาขวาก็ไปขวา
ไอ้นี้เหมือนคุณครูเคยสอนตอนผมยังอยู่ฟุตบอลอยู่เลยครับ
อันนี้ถ้าเกิดเราทำเล่นนะครับ อันตรายถึงชีวิตนะครับ เพราะว่า
มาตอนที่
นึกภาพออกไหมครับ
คุณครูเอามือไว้แล้วผมก็โค่นลงมาไม่ได้อะครับ
คนที่เป็นตุ๊กตา คนที่เป็นตุ๊กตานะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดดันไปปุ๊บเขาไม่รู้เนาะ ถ้าเกิดเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งไม่รับเนี่ย หัวโขกพื้นเลยนะครับ
คุณครูครับคุณครูครับ
หัวแตก
คุณครูเคยสอนผมตอนที่ผมยังฝึกบอลอยู่ครับ คุณครูแต่ว่ามาต่อไป
ต่อนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าเราดูรูปภาพเนี่ยอันตรายมาก ถ้าเกิดเราผลักเพื่อนไปปุ๊บแล้วคนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่รับแกล้งเพื่อนเนี่ยหัวฟาดพื้นเลยนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบกำลังใจว่าคุณมีความจริงใจกับเราไหมเนี่ยตัวเราจะล้มไปหาคุณแล้วคุณจะรับเราไหม ถ้าคุณไม่รับเราเนี่ย เราก็จะได้รับบาดเจ็บนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบกำลังใจเกมนี้ ฝึกความสามัคคีนะครับ ตื่นเต้นเนาะ แต่ถ้าเราไปทำเล่นๆเนี่ยมันจะเกิดอันตรายได้ ต่อไป เอาสมุดมาจดสรุป ทุกเกมที่ครูอ่านมาหรือบรรยายมาเนี่ย
อุ้ยคุณครูทำไมมันเยอะจังอะครับ
มีอยู่ประมาณ 6-7 บรรทัด
โห
เดี๋ยวให้จดลงในสมุดนะครับ เดี๋ยวขึ้นวันที่ก่อน
ขึ้นวันที่ก่อน
คุณครูคะเอาตัวเด็ก ออกได้ไหมคะ
ตัวเด็กนี้ใครจะตกแต่งได้
โอ้คุณครู เจ็ดบรรทัดมันก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้คุณครูให้เวลาผมมากๆหน่อยเลย
นะครับ ที่กล่าวมาทุกเกมนะครับ เขาบอกว่าการเล่นเกมเนี่ยเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างความสนุกเพลิดเพลินนะครับ การเล่นเกม หรือการเล่นเป็นประจำเนี่ยจะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง อารมณ์แจ่มใสนะครับ ซึ่งการเล่นเกมอย่างถูกต้องตามกฎกติกาเนี่ยที่ตั้งไว้นะครับ หรือเราทำตามข้อตกลงนะครับ ก็จะช่วยให้เราเกิดความสามัคคีในกลุ่มเพื่อน และก็ยังสร้างคุณลักษณะที่ดีให้กับตนเองอีกด้วยนะครับ จดลงไป
คุณครูครับมันเยอะมาก
ไม่เยอะครับ เพราะว่าตัวหนังสือมันใหญ่
ที่จริงมันมีน้อย แต่คุณครูขยายตัวหนังสือให้
ใช่ครับ ขยายตัวหนังสือมันก็เลยดูเหมือน คล้ายๆว่าตัวใหญ่
คุณครูครับ ที่คุณครูได้ยินเสียงนี้ก็คือหมาร้อง
โอเคนะครับ ใครจะวาดตัวการ์ตูนด้วยก็ได้นะครับ มีเวลาประมาณเกือบ 20 กว่านาทีนะครับ น่าจะทันเนาะ เหลือประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ น่าจะทันแหละ 50 55 เหลือ 20 30 นาที
เอา คุณครูบอกเขียน8 สิงหาคม
อะไรนะ
ผมบอกเขียน8 สิงหาคมครับ
อ๋อ ใครเขียนผิดสิงหาคมเหรอ
ผมเผลอเขียน8 สิงหาคม
เป็นกันยาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ มารับใบประเมินรอบที่2นะครับ หวังว่าครั้งที่1กับ
ผมไปรับวันนี้แล้วคุณครูครับวิทยาศาสตร์ผมเขียนเยอะมากเลยครับ
ข้อสอบ กลางภาค น่าจะไปรับมาแล้วใช่ไหมครับ
ด้วยไหมคะ
อะไรนะลูก
ผมทำเสร็จแล้วครับ
ต้องเขียนด้วยไหมคะ
เขียนครับ สุขศึกษานะครับ 2/1 สุขศึกษา 2/1 นะครับคนนี้ยังไม่ส่งเลยอะ ละพีพัฒน์บัวแก้วใครครับ
รัติพัฒน์บัวแก้วเขา เบรกครับเขาทำไม่ได้เขาก็ร้องอยู่อย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับคือต้นข้าว ฉายอรุณที่ยังไม่ส่งเนาะ ที่ครูยังไม่ได้ข้อสอบนะครับข้อสอบกลางภาคนะครับ
ไม่รู้ต้นข้าว นี่ค่ะต้นข้าวยังไม่ทำครับ
และก็มีอีกคนหนึ่งนะครับสรันฤทธิ์หรือเปล่าสรันฤทธิ์ใช่ไหมครับสรันฤทธิ์
แล้วเบรกเข้ามาไหมเรียนอ่ะ
นะครับต่อไปป
เบรกเข้ามาไหม
ตอนนั้น ไทตัสยังไม่ได้ส่ง
2/2 ป 2/2 นี่ครบนะครับข้อสอบกลางภาคครบเลย
แต่ผมยังไม่ได้ส่งครับเพราะผมยังทำไม่เสร็จ
ยังไม่ส่งใบ
ก็คือ ใบงานตอนนี้ผมยังทำไม่เสร็จครับ
อ๋อมีภาคินนะครับที่ยังไม่ส่งใบประเมิน เนาะคะแนนก็กรอกไม่ได้ก็จะ
ตอนนี้ผมมีแค่ใบประเมินอันนั้นอันเดียวครับ
ครับก็เอาขึ้นก็เอามาส่งนะครับจะได้กรอกให้ก็รอจนถึงนาทีสุดท้าย นะครับเพราะว่าเราเรียนออนไลน์เนี่ยคะแนนมันมีก็คือหนึ่งแหละประเมินครั้งที่1กลางภาค ประเมินครั้งที่2แล้วก็ปลายภาคนะครับ4ช่องคะแนนที่เราต้องส่ง
คุณครูครับผมอยาก
แล้วก็จะจบ
ปิดเทอมแล้วอ่ะ
ป .2 เทอม1นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ส่งเลยก็ ไม่รู้จะเอาคะแนนมาจากไหนเนาะก็รีบนำมาส่งนะครับเดี๋ยวประมาณ ต้นเดือนหน้าก็จะสอบ ปลายภาคก็จะปิดเทอม1แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรา มาเรียนโดยที่ไม่มีงานมาส่งมันก็จะ
มีการบ้านไหมครับ
อะไรนะครับ
มีการบ้านไหมครับ
การบ้านไม่มีครับทำในคาบให้เสร็จเลยลูกเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์นี้เรามารับใบงานไงเราก็ทำใบงานแทนนะครับ การบ้านไม่ให้แล้วนะครับ เราทำนี้เสร็จในคาบเลยเหลือประมาณเกือบ15 นาทีนะครับ20 นาที